YADAGamecenter บริการเกมมือถือทุกเกม ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ยังไงก็ต้อง YADAGamecenter สำหรับใครที่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทหรือไม่สะดวก on เกมวันนี้ผมขอนำเสนอครับ UG Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนั้นฟาร์มได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้น และก็สะดวกมากยิ่งขึ้นครับ UG Phone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์ครับมือถือเครื่องเดียวเนี่ยสามารถทำให้เพื่อนๆนั้นเปิดบอท AFK เกมฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะปิดมือถือหรือปิดคอมไปแล้วก็ตามครับหรือก็ปิดเน็ตไปแล้วเนี่ยตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นั่นเองครับซึ่งมันเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเวลานะครับที่จะเปิดมือถือทิ้งไว้ทั้งวันหรือว่ากลัวจะแบตเสื่อมหรือว่าไม่อยากจะเปิดคอมทิ้งไว้เพราะว่ากลัวเปลืองไฟนั่นเองครับโดยตัว UG Phone นะครับช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้อย่างมากๆครับโดยราคาเริ่มต้นนะครับเพียงวันละสิบ บาทเท่านั้นใครที่สนใจนะครับอยากจะดาวน์โหลด UG Phone นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับหรือว่าใส่โค้ดที่เป็นตัว เจ อี เจ อี เจ อี นะครับเพื่อรับส่วนลด ยี่สิบ บาทด้วยนั่นเองนะครับ สรุปอัปเดตในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์นี้นะครับมีตัวอะไรเข้ามาบ้างนะครับรวมถึง skill ด้วยนะแล้วก็น่าเปิดหรือเปล่านะครับคลิปนี้เราจะวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนั่นเองแล้วอาจจะนานนิดนึงนะครับก็เป็นการอ่านไปด้วยแล้วก็วิเคราะห์ไปด้วยนะครับใครที่ฟังแล้วจนจบนะครับแล้วก็เห็นต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เช่นกันนะครับรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับมาดูไปพร้อมๆกันเลยครับตัวแรกนะครับริปโป้
Get ready for a bloodbath! The battlefield is my domain, and mine alone! Ah! Yeah! One does not wait for victory. You seize it with your bare hands!
อย่างแรกเลยดูที่ passive ก่อนละกันนะครับตนเองนะครับเมื่อเริ่มการต่อสู้หากมีพันธมิตรสายโจมตีขึ้นไป นะครับจะได้รับพรตลอดเวลาก็คือเมื่อตายนะครับตัวเองเนี่ยจะคืนชีพนะครับ เอช พี ตัวเองเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำงานหนึ่งครั้งต่อการต่อสู้นั่นเองครับแล้วก็เมื่อคืนชีพเนี่ยจะทำการ reset cooldown ทั้งสอง skill ต่อมาครับพรที่ว่าเนี่ยจะเป็นพรที่ได้รับ damage ครั้งหนึ่งเนี่ยไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนั่นเองนะครับเท่ากับว่าตัวละครตัวนี้มันไม่น่าจะมีโอกาสโดนแบบ one hit ได้เลยในการลูดครั้งเดียวตายอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับแล้วก็คืนชีพเป้าหมายที่ตายแล้วก็ reset cooldown นี่คือสิ่งที่มันมีนั่นเองเนาะต่อมาครับพันธมิตรทั้งเราเนี่ยแหละที่มีอาวุธเวทนะครับลดลงไปนะผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับก็เท่ากับว่ามันมาเพื่อทีมกายภาพล้วนๆเลยนั่นเองนะครับต่อมาเลยนะฮะศัตรูทั้งหมดเนี่ยที่ถูกโจมตีพื้นฐานของริโป้นะครับก็จะทำงาน skill ของตัวเองหนึ่งครั้งครับก็คือจะมีเครื่องหมายนะครับเป็น debuff โทสะทวนวงเดือนนะครับติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับหนึ่ง stack นะครับสูงสุดสอง stack นั่นเองก็คือเมื่อเรามีกายภาพสามคนขึ้นไปซึ่งมันแน่นอนครับเหมาะกับทั้ง Guild War แล้วก็เหมาะกับทั้งการดันด่านด้วยนะครับแล้วก็ พี วี พี Arena หรือว่าเบ็ดเสร็จผมว่าตัวนี้ยังไงก็ครบครันนั่นเองครับทุกครั้งที่โจมตีนะครับของตัวเองสองครั้งเนี่ย หรือว่า skill ของตัวเองทำงาน หนึ่ง ครั้งนะครับ จะสร้างความเสียหายเท่ากับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีกายภาพ หนึ่ง ครั้งนั่นเอง เท่ากับว่ามี additional damage เงี้ยเหรอ เออ นะฮะ โดยเครื่องหมายเนี่ยจะซ้อนทับนะครับทำเครื่องหมายไว้ผลจะทำงานเมื่อ อ๋อ เมื่อสอง stack จะทำงานนะครับ ก็คือทำ damage แรงขึ้นอ่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ โดยเป้าหมายจะเอ่อความเสียหายเนี่ยจะเพิ่มเติมเท่ากับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดของเป้าหมายครับจำกัดความเสียหายตามสัดส่วน เอช พี สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีของผู้ร่ายด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ปริมาณความเสียหายของโจมตีจุดอ่อน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ยต่อเนื่อง ห้า turn ก็เรียกได้ว่า เป็นตัวละครที่เน้น speed ปะอันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันเนาะ เพราะว่าริปโป้ถ้ามี speed ด้วยเนี่ย มันก็จะโจมตีธรรมดาได้เร็วมากยิ่งขึ้น ออก attack ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างโหดเนาะ แล้วก็ถ้าเราอัปเกรด skill passive ไปเนี่ยนะครับ เอ่อ อะไรเนี่ย ค่าจำกัดถูกโจมตีเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ พี สูงสุดหรอ เฮ้ย จากตอนแรกเท่าไหร่นะ สี่สิบหรอ กลายเป็น ยี่สิบห้า โอ้โห เท่ากับว่าโหดมากเลยนะ แล้วก็เพิ่มผล เอช พี เมื่อคืนชีพเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย เท่ากับว่าดีนะ ปกติจะคืนชีพมาที่ แปดสิบ กลายเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ แค่ passive ก็ตึงแล้วนะครับ เรามาดู skill กันหน่อยแล้วกันนะครับ skill แรกเนี่ยหรือว่า skill ที่เราโจมตีธรรมดานะครับ จะโจมตีเป็น สอง เป้าหมายนะครับ แล้วก็ทำ damage เนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืม แล้วก็ไม่สี่สิบสี่ทำเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทุกครั้งที่โจมตีเป้าหมายที่น้อยลงไป หนึ่ง คนเนี่ยนะครับ เพิ่มปริมาณความเสียหายถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ถ้าเราอัปเกรดก็จาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ผมว่าตัวนี้นะอัพทุก skill เนาะ ต่อมานะครับ skill แรกเนี่ยโจมตีศัตรูทุกตัวเลยนะครับ สร้างความเสียหาย ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ โจมตีเป็น สอง ครั้ง แล้วก็เมื่อเกิดความเสียหายโจมตีจุดอ่อนนะครับ จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ของพลังโจมตีกายภาพในแต่ละการโจมตีด้วยเช่นกัน เท่ากับว่าตัวเนี้ยไกลๆแล้วเหมือนจะเน้นไปที่จุดอ่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเป็นตัว พี วี พี เนี่ย cri อัด เออเขาเรียกว่าอะไร cri damage เนี่ยแทบจะไม่มีประโยชน์เลยนะครับ เท่ากับว่าจุดอ่อนไปเลยผมว่าเจ๋งกว่านั่นเองนะกันเนาะ เออแต่แล้วแต่ความมุมมองคนนะแต่ว่าผมตัวนี้น่าจะไปเซตจุดอ่อนแน่ๆแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็มีความสามารถในการติดหมดสตินะครับ หรือว่า stun สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ประมาณนั้นก็ถ้าเราอัปเกรด skill เนี่ยจาก damage หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เป็น หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เพิ่มมา สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็อัตราติดหมดสติหรือว่า stun เนี่ยจาก สี่สิบห้า เป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ถ้าเราเป็น สอง ดาวกับ สี่ ดาวเนี่ย ซึ่งอันเนี้ยจะส่งผลถึง skill หนึ่ง และก็ skill สอง ด้วยเช่นกันนะครับ ก็คือลดผลป้องกัน ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ ต่อเนื่อง สาม turn เลย แล้วก็พันธมิตรนะครับ ตนเองนะครับ หรือว่า หนึ่ง คนแถวหลังนะครับ จะเน้นเป็นที่แถวหลังก่อนนะ ก็คือจะฟื้นฟู เอช พี เท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีกายภาพครับ ก็น่าจะนับเป็นของตัวเองเนาะใช่ไหมยิ่งพลังโจมตีกายภาพสูงก็ยิ่งฮิวเยอะนะครับ แล้วก็เพิ่มผลประสิทธิภาพไม่ส่วนป้องกันอีก สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยเท่ากับว่ามันมาทุบตัวแท้งตึงๆดีๆนี่เองนะครับ โอเค ก็ถือว่าเก่งควรมีเอาไว้นะครับ เป็นชาวไร่ก็ได้ พี วี พี ก็ดีอย่างที่บอกคือได้ตัวเดียวกด ซี หก มาผมว่าไม่เสียหายเนาะเล่นเบ็ดเสร็จก็ได้นะครับ arena ขั้นสูงก็ได้ arena ธรรมดาก็ได้นะครับ ได้เยอะเลยนะผมว่าคุ้ม guild war ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็เป็นชาวไร่ก็ได้ผมว่าตัวเนี้ยคุ้มนะครับครบครันเลยก็ถือว่าเป็นกายภาพตัวใหม่ที่เข้ามาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ต่อมาฮะตัวละครตัวใหม่นะครับก็จะเป็นเสี่ยวเฉียวนะครับ ระดับตำนานเหมือนกันเนาะก็น่ารักใช้ได้นะครับ ตัวนี้
さあ、芽吹きなさい。ふっはっ。すべては胡蝶の夢。私よりも弱いなんて情けないわね。
มาดูครับ passive ก่อนละกันนะครับ โดยพันธมิตรทั้งหมดนะครับ คุ้มกันอัมพาตเหรอ อย่างนี้ก็มาแทนไอ้น้องอะไรนะจำชื่อไม่ได้แล้วเออวิกตอเรียป่ะใช่ไหมเป็นตัวละครคุ้มกันอัมพาตตัวที่สองของเกมป่ะใช่ไหมเออหรือว่าตัวที่สามที่ผมไม่ชัวร์กันนะครับก็เมื่อโจมตีพื้นฐานของตนเองทำงานเนี่ยนะครับก็คือโจมตีธรรมดาเลยนะครับจะคุ้มกันอัมพาตก็เหมือนตัวละครกันอัมพาตนะครับแล้วก็เมื่อ skill ตัวเองทำงานหนึ่งครั้งจะได้รับโล่ป้องกัน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเวทของผู้ร่ายด้วยเช่นกันนะครับอืมก็ได้โล่ด้วยนะครับแล้วก็คุ้มกันอัมพาตด้วยผมว่าอันนี้ไม่แย่นะ เออไม่แย่นะนะครับป้องกันตัวเองได้ด้วยนะครับแล้วก็ตนเองเนี่ยเพิ่มปริมาณความเสียหายเวทตลอดเวลาอืม ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผลอัปเกรด skill แต่มันให้แค่ตัวเองป่ะแต่ว่าคุ้มกันอัมพาตให้กับเพื่อนร่วมทีมก็เท่ากับว่ามันน้องก็มี damage ป่ะเอาไปตีผมว่าเป็นตัวใหม่ป่ะที่แบบเอามาช่วยในการตีเจ้าตัวไฮดราได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเนาะเพิ่มผลปริมาณความเสียหายเวทเหรออันนี้ก็แค่ตนเองป่ะใช่ไหมเออจากยี่สิบสี่เป็นยี่สิบเก้าแล้วก็ขั้นสองก็อันนี้ผมว่าเฉยๆนะตัวนี้ passive ให้ตัวเองนั้นทั้งนั้นเลยนะครับอาจจะไม่แน่นะต้องดูก่อนว่าตีเดี่ยวหรือเปล่า skill เนาะไม่แน่อาจจะกลายเป็นตัวละครที่แบบมาชูโรงในการตีบอสกิลก็ได้นะ skill เดี่ยวนะครับอืมอันแรกเลยนะฮะสร้างความเสียหายไม่สนป้องกันเท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมันโจมตีเวทหนึ่งครั้งเป้าหมายเดี่ยวปะเนี่ยเป้าหมายเดี่ยวด้วยนะเท่ากับว่าไม่แน่นะอาจจะเอามายืนคู่กับปาสคาในการตีบอสน่องไก่ก็ได้นะหรือไม่ก็เป็นบอสกิลนะครับไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่เมื่อเกิดความเสียหายโจมตีจุดอ่อนนะครับจะสร้างความเสียหายไม่สนป้องกันเพิ่มเติมเท่ากับ สองร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเวทนะครับไม่สนป้องกันของพลังโจมตีเข้าหมายขจัด buff ด้วยนะฮะผมว่าเอาไว้ตีน่องไก่และแล้วก็เอาไว้ตีกับบอสกิลด้วยเช่นกันนะรวมถึงเอ่อ เรียกว่าไงดีอะเออผมว่าไปได้เกือบทุกที่เลยนะแต่หลักๆก็จะเป็นคอนเทนต์กิลนะครับแล้วก็จะเป็นอ่า skill ที่สองนะครับพันธมิตรที่มีพลังโจมตีสูงสุดสองคนเหรอเฮ้ยเพิ่มพลังโจมตีเวทต่อเนื่องสาม turn นะครับเอาว่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สร้างความเสียหายไม่สนป้องกันเท่านี้ด้วยนะฮะเวทเบาบางอีกเฮ้ยจริงปะเนี่ยโอ้โหผมว่าแน่นอนตีน่องไก่แล้วอันนี้นะฮะจบสิบหก turn แบบชิวๆไม่แน่อาจจะสิบสอง turn ก็ได้นะเนี่ยถ้าปั้นดีๆนะฮะก็อัปเกรด skill นะฮะก็พลังโจมตีเวทเป็นสามสิบเอ็ดแล้วก็จะขั้นหกนะครับพันธมิตรที่มีที่มีพลังโจมตีสูงสุดสองคนนะครับเพิ่มผลความเสียหายที่เข้าสี่หกว้าว เชี่ยผมว่ามันโคตรโกงเลยนะคือคุณก็จะตีน่องไก่ได้โหดมากยิ่งขึ้นนะครับสิบสอง turn สิบหก turn นี่คือจะง่ายดายมากยิ่งเท่ากับว่าคุณก็จะทำนะครับสามไม้ของตัวบอสน่องไก่เนี่ยประมาณ สิบห้า เอ็ม บวกบวกแบบได้ได้ง่ายยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับแต่ว่าเป็นไม้แรกมันก็จะจบเท่าไหร่อ่ะล้านอยู่แล้วเนาะไม้สองไงก็ต้องไปลุ้นไพรกับเซอินอยู่ดีนะครับก็ถือว่าดี นะฮะแต่แอบแพงไปหน่อยก็เรื่อยๆแล้วกันนะผมมองว่าก็เป็นตัวละครที่ดีนะครับเข้ามาเล่นได้ง่ายเลยแค่ สี่สิบ ก็เล่นได้แล้วนะครับต่อมานะฮะตัวละครอย่างหลิงหลิงนะครับเอ่อก็เป็นตัวละครระดับสีม่วงเนาะระดับหายากนะครับก็ดู passive ก่อนแล้วกันนะครับเพิ่มผลเก้า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็อัปเกรด skill เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เพิ่มผลเมื่อ skill ตัวเองทำงานหนึ่งครั้งนะฮะจะได้รับโล่ป้องกัน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีผู้ว่ายเวทนะครับโจมตีเวทต่อเนื่องสอง turn ก็ เรียกว่าไงดีอ่ะมันเอาไปเล่นกับการตีนี่ป่ะด่านธรรมดาไอ้พวกอะไรนะด่าน dungeon ธาตุอะใช่ไหมเออ dungeon รายวันอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะมาดูกันนะฮะ skill แรกนะครับก็โจมตีเป้าเดี่ยวนะครับอัปเกรดจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็น ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าเป็นขั้นสองจะฟื้นฟู เอช พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีเวทนะครับแล้วก็ skill แรกนะครับความเสียหายเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีเวทเจ็ดครั้งเลยเหรอเฮ้ยไอ้นี่ก็น่าจะไอ้นี่ป่ะถ้าเจ็ดครั้งเนี่ยผมว่ามันกลายเป็นตัวละครลดโล่อีกหนึ่งตัวนะที่แบบคล้ายๆโจ๊กเกอร์เลยนะครับน่าสนใจนะเออนะครับเป็นแบบเจ็ดฮิตแล้วก็ห้าฮิตเหมือนโจ๊กเกอร์เลยนะครับเอาไว้ตีแบบด่านไอ้ด่าน heal ใช่ไหมด่านตัวสาย support ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับเนี่ยลดปริมาณความเสียหายอีกนะครับอืมห้า turn นะครับอุ้ยใช้ได้นะแล้วก็อืมเรียกว่าไงดีอะลดปริมาณความเสียหายเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับอัปเกรด skill แล้วแล้วก็สร้างความเสียหายทะลุทะลวง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้า ครั้งด้วยนะครับแล้วก็ลด turn buff ของเป้าหมายสอง turn ด้วยเช่นกันนะครับก็เอาไว้เล่นในเดโลนนะครับของหอคอยฝั่งขวานะครับหรือว่าหอคอยใต้ดินเนาะก็เอามาเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ตีหลายฮิตนะครับคล้ายโจ๊กเกอร์เลยอาจจะลบโจ๊กเกอร์ออกไปหรือไม่ก็เอามาเล่นคู่กันได้นะครับเท่ากับว่าลดโล่ได้ไวมากยิ่งขึ้นเนาะก็น่าใช้ทั้งสามตัวเลยนั่นเองแล้วกันนะครับ โอเคเนาะต่อมานะฮะมีอะไรอีก content ใหม่นะครับเพิ่มอัศวินลงใน content และ item อ๋อนี่ก็พวกแบบพารานอสเตี่ยวเซียนนู่นนี่นะครับก็เอาลงไปนะครับก็นั่นแหละไม่มีอะไรมาก list ปรารถนาเรียกอัศวินเพราะว่ามันเป็นตู้ที่แล้วเนาะมันก็เลยลงตู้ธรรมดานั่นเองนะครับต่อมาพวก Reaper ก็อยู่ในดาวหรือว่าในการ์ดหรือว่าในตัวกาชาที่เราเรียกกันนั่นเองนะครับประมาณนั้นไม่มีอะไรมากก็เหมือนกับตู้เก่าๆเข้าตัวตัวเก่าๆใช่ไหมพอหมดเวลาไปมันก็ไปเข้าตู้ธรรมดานั่นเองเนาะอันนี้มีอะไรมากนะครับเราข้ามไปได้เลยนะครับรวมถึงนะฮะจะมีการเพิ่มนะครับดินแดนใหม่เหรอก็คือ story ที่ยี่สิบสี่ใช่ไหมทั่วไปแล้วก็ระดับฝันร้ายนะครับก็จะได้ลุยกันได้นะสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็ costume ใหม่นะครับเป็นอีวานแม่ทัพสี่พยัคฆ์นะครับแล้วก็คารินสตรีผู้รักษานั่นเองรวมถึงชุดปันตุจินยูอินะครับ โอเคแล้วก็จะมีการเพิ่มฟังก์ชันขายอุปกรณ์นั่นเองนะครับก็มีอะไรบ้างอ่ะ ขายแบบคัดแยกนะครับบันทึก preset และขายพร้อมกันได้ลงในเมนูกระเป๋าแล้วก็พัฒนาเออโอเคแล้วก็เพิ่มช่องการใช้ preset อุปกรณ์อย่างเช่นแบบเรามี preset แล้วก็จะดูได้ง่ายมากยิ่งขึ้นไม่ก็ก๊อปคนอื่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับเออพัฒนาอุปกรณ์อ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันละกันเนาะค่อยค่อยเข้ามาในเกมแล้วก็เดี๋ยวแบบเหมือนจะมีการแชร์เซตอุปกรณ์นู่นนี่ด้วยป่ะที่เขาเคยพูดในวันที่ live stream ในคนไทยอ่ะอันนี้ก็เข้ามาเลยเนาะใช่ไหมเนี่ย save เป็น preset ป้องกันนู่นนี่อะไรเงี้ยให้เราเห็นเนาะก็ถือว่าง่ายมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราค่อยไปดูในตัวเกมทีแล้วกันเนาะตรงนี้ก็ขอข้ามไปเยอะๆแล้วกันก็เท่ากับว่ามันจะทำการ preset ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วกันนะครับ ต่อมาเลยเนี่ยขายอุปกรณ์แบบคัดแยกจะถูกปลดล็อกหลังเคลียร์ raid ทั้ง สาม รูปแบบขั้น สิบสอง ว้าวเท่ากับว่าใครที่ยังไม่ถึงขั้น สิบสอง ก็ไปเคลียร์กันด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็สามารถสร้าง preset ขายได้สูงสุด ยี่สิบ เซตนะครับอืมเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนเกมเปิดแล้วกันตรงนี้นะครับ แล้วก็การเรียกพิเศษวันตรุษจีนเหรอมีตู้ใหม่เหรอวันตรุษจีนเหรอเออล็อบบี้เรียกเรียกพิเศษนะครับเป็นตู้ใหม่อ่ะก็น่าจะมาพร้อมกับกิจกรรมด้วยเช่นกันนะครับอืมแล้วก็น่าจะมีแพ็คด้วยเช่นเดิมนะครับมีการปรับปรุงคอนเทนต์นะครับ โหมด booster นักเดินทางจุตินะครับอืมโอเคก็เพิ่ม booster ก็ปกติไม่มีป่ะตอนนี้ก็เลยมีป่ะหรือมันมีอยู่แล้วว่าผมไม่ชัวร์การตีน่องไก่เพราะผมตีทุกวันวันละไม้อยู่แล้วแต่ว่าไอ้เจ้าตัวอะไรนะไอ้เจ้าตัวบอสกิลปกติเนี่ยมันมีอยู่แล้วเนาะสามครั้งนะครับประมาณนี้แล้วก็เมื่อได้รับแปดล้านคะแนนจากโหมด booster เทียบกันนะคูณสามลำดับอ๋อจะอัปเดตไปด้วยก็โอเคนะ อืมแล้วก็มีอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรแล้วนะครับแล้วก็มีสินค้าเนาะก็ <laughs> พัฒนาลิโป้เร่งด่วนนู่นนี่นะครับพิชิตมังกรคลั่งโอเค Battle Pass มาใหม่สองอันนะครับเป็นฝันร้ายแล้วก็ผจญภัยห้านั่นเองนะครับใครที่จบแล้วอยากจะซื้อก็เตรียมตังค์กันไว้ให้ดีนะครับหรือไม่ก็อย่าเพิ่งรีบจบด่านสุดท้ายแล้วกันค่อยซื้อตอนที่ร้านค้านะครับอย่าง YADAGamecenter นะครับให้คิวลดน้อยลงค่อยซื้อก็ได้เช่นกันนะครับเช็คชื่อพรีเมียมนะครับแพ็ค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 แล้วก็แพ็คนะครับสินค้าฉลองวันตรุษจีนนี่เลยนะครับอืมไม่มีอะไรมากไม่ค่อยอยากดูมากเนาะพวกซื้อขายสุดท้ายไปดูในเกมอยู่ดีนะครับไม่ต้องดูเยอะนะครับแล้วก็คอนเทนต์ปรับปรุง ยู ไอ ต่างๆนานานะครับแล้วก็ข้อมูลรางวัลนะครับอื่นๆอีกมากมายแล้วก็ อัปเดตนี้เอาจริงๆคือก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เพิ่มตัวละครมาทั้งสามตัวเลยสรุปแล้วจริงๆแล้วก็ใช้ได้ทั้งสามตัวเลยนะผมมองว่ายังไงลิโป้ก็ควรจะ ซี หก นั่นเองนะครับสำหรับใครที่แบบจริงจัง พี วี พี ย้ำนะว่าจริงจัง พี พี เลยนะครับใครที่แบบว่าไม่อยากจะตกชั้นอยากจะไม่ต้องแบบติด top เยอะเอาแค่แบบ top ร้อยหรืออะไรเงี้ยผมว่าควรจะ ซี หก ยังต่ำๆแล้วนะครับประมาณนั้นถือเป็นตัวละครที่ชูโรงได้ง่ายๆแล้วก็เล่นคู่กับแฝดได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับใครน่าจะตก meta ลงไปเพราะว่าผมว่ากายภาพสามตัว damage อาจจะไม่ค่อยชูโรงหรือเปล่านี่ผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะยังไงก็ต้องรอดูการจัดละกันเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยผมคิดว่ายังไงก็ต้องมีอยู่แล้วแหละคางุระนะครับแฝดลิโป้เนี่ยแน่ๆแล้วนะครับอีกสองตัวเนี่ยจะเป็นอะไรก็ค่อยๆว่ากันไปละกันนะครับเพราะมันต้องการกายภาพสามตัวไงตัวละครตัวอื่นอย่างลิงอย่างเงี้ยผมมองภาพไม่ออกว่าในกรณีที่มันลดพลังโจมตีเวทเนี่ยผมอย่างที่บอกนะว่าผมไม่ทราบว่าไอ้ลดพลังโจมตีเวทนะที่เนี้ยมันลดฝั่งเราหรือลดฝั่งตรงข้ามซึ่งถ้าลดฝั่งเราเนี่ยโอ้โหก็แน่นอนมันพยายามดันไม่ให้มีลิงเข้ามาในทีมนะครับแต่ถ้าลดฝั่งตรงข้ามเนี่ยคือ broken เลยนะครับเท่ากับว่าเวทเนี่ยแทบจะตก meta ไปเลยนั่นเองเนาะผมเลยคิดว่ามันไม่น่าจะลดฝั่งตรงข้ามมันน่าจะลดเวทฝั่งเรานั่นเองนะครับเท่ากับว่าลิงหรือตัวอะไรก็ตามที่ถือเป็นของเวทเนี่ยมันก็จะอยู่ไม่ได้อยู่แล้วเช่นกันนั่นเองนะครับก็ต้องเล่นเป็นทีมกายภาพของที่ถือก็เป็นของกายภาพล้วนๆนั่นเองนะก็ต้องรอดูครับว่าลิโป้เนี่ยจะเข้ามาเปลี่ยนแปลง meta ขนาดไหน ตบทีมเวทได้ไหมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยหรือเปล่านะครับจะขึ้นเป็น top tier number one เลยไหมนะครับแต่ที่แน่ผมเชื่อว่ามันน่าจะตบทีมแท้งไปได้อย่างไม่ยากนั่นเองแล้วกันนะครับแต่ก็ต้องรอดูแหละว่าเกมนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยการ อาร์ เอ็น จี นะครับหรือว่าการออก skill ของตัวละครเนี่ยบางทีมันก็ไม่ออกเลยนั่นเองนะครับก็ต้องไปลุ้นกันในหน้างานนะครับว่าเป็นยังไงเนาะประมาณนั้นนะครับผมก็เชื่อว่าลิโป้ก็น่าจะเป็นตัวละครที่เปลี่ยน meta ได้พอสมควรนะครับส่วนตัวละครอย่างเนี่ย นะครับเสี่ยวเฉียวเนี่ยก็บอกเลยว่าเก่งนะครับหน้าหมีด้วยอีกหนึ่งตัวนะอย่างน้อยก็ ซี สอง อ่ะเอออย่างน้อยนะที่ผมมองนะ ซี สอง แต่ว่าถ้าเป็น ซี หก ก็จะโกงโคตรๆนั่นเองนะครับแต่ ซี สอง ก็เพิ่มปริมาณความเสียหายจุดอ่อนก็คือโหดแล้วนั่นเองนะเอาไว้ตีพวกแบบบอสกิลอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนเอาไว้เล่นได้นะครับแบบปล่อย auto ได้ง่ายอ่ะเออใน dungeon ธาตุนั่นเองนะครับตัวสาย support นะประมาณนี้แหละฮะสามตัวละครนี้ควรมีทุกตัวแหละครับอืมตามนั้นแต่ว่าถ้าใครที่เป็นสายเล่นแบบชิลๆผมว่าก็มีไว้สักตัวนึงก็พอแบบเน้นเก็บอ่ะแล้วคุณก็ค่อยแบบเออเอาเปิดเท่าที่สนุกละกันนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยเจอกันแน่นอนนะครับแต่ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะไลฟ์หรือเปล่านะถ้าไลฟ์เดี๋ยวดูก่อนว่าตัวเกมเนี่ยยังแจกโค้ดได้อยู่หรือเปล่าถ้าแจกโค้ดเดี๋ยวเรามาแจกโค้ดกันใน live stream กันด้วยเช่นกันนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมนะครับเจอกันใน อัปเดตหน้าหรือว่าเจอกันในคลิปหน้านั่นเองครับสำหรับตัว Seven Knights Re:BIRTH นะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ